สวัสดีครับผมชัยครับวันนี้เรามาดูรถ ที่แต่งสไตล์ง่ายๆเรียบดูดีนะครับเป็นตัว ตัวสี่ประตู double cab ของเรานะครับราคา หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทสีขาวนะครับเราใส่แม็กไปอย่างเดียวครับวันนี้แม็กนี้ ขอบสิบแปดนะครับ ยางสอง หกห้า ห้าสิบนะครับ เป็นแม็กห้าก้านนะครับ มีคลิปแดงพร้อมคาลิเปอร์สีแดงนะครับโดดเด่นนะครับก็คือคันนี้แต่งกันง่ายๆนะครับมีติดฟิล์มอย่างเดียวนะครับ พร้อมกระบะ liner เราจัดให้นะครับ กระบะ liner เราจัดให้นะครับตอนนี้แคมเปญยังไงนะครับเราใช้เงินดาวน์เพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทออกรถได้เลยนะครับเครดิตดีๆยื่นซื้อคนเดียวได้เลยนะครับ ระยะเวลาในการผ่อนชำระ แปดสิบสี่ เดือนนะครับ เฉลี่ยเดือนละ แปดพัน นิดๆนะครับสนใจยังไง ทักทาย หรือไลน์มาคุยกันหรือ อ ทักมาในเพจของเราได้เลยนะครับ หรือโทรหาผมโดยตรงได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า หก หนึ่ง สี่ นะครับ โอเคครับแล้วเจอกันนะครับ พี่บาเดินเร็ว